ชาวราศีมังกรนะครับกับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเริ่มที่เรื่องเงินก่อนนะครับสำคัญที่สุดในช่วงนี้สำหรับใครหลายๆคนนะครับเรื่องเงินเนี่ยดาวการเงินนะครับมีดาวพฤหัสนะครับโคจรมาอยู่ในจุดการเงินพฤหัสนี่เขาเรียกว่าดาวให้โชคให้ลาภนะหมายถึงเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของงานโชคลาภเกี่ยวข้องเรื่องของผู้ใหญ่หรือว่าสนับสนุนนะครับหรือว่าหัวหน้าหรือใครที่ให้โอกาสหรือเปิดโอกาสกับเรานะครับโชคลาภในเรื่องของการได้จ็อบพิเศษหรือว่างานพิเศษพิเศษอะไรเข้ามานะครับแล้วก็โชคลาภจากเรื่องของมันมีดวงเขาเรียกว่าการ ทำนะครับธุรกิจส่วนตัวอะไรเหล่านี้นะครับก็จะมีไอเดียในการแก้ปัญหาและไอเดียในการที่จะหาเงินนะครับว่าเงินอยู่ไหนนะเขาเรียกว่าสายตามันจะมองเห็นช่องทางการทำเงินได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็จะได้คว้าสิ่งนั้นมาหรือว่าอาจจะได้เริ่มดำเนินการนะครับในการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมาดูนะครับเรื่องของการเงินเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะได้งานพิเศษอย่างแรกนะครับมันก็เป็นเงินถูกไหมแล้วก็ทำได้ดีนะอย่างที่2ครับมีคนให้โอกาสนะครับอาจจะหยิบยื่นชวนเราไปทำงานหรือว่างานนะครับโยนมาให้ทำนะโอเคทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยแล้วก็ทำแล้วมีชื่อเสียงแล้วทำแล้ว ผลลัพธ์ค่อนข้างดีด้วยนะครับฉะนั้นก็น่าทำนะเราไปถึงนะครับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบางคนแบบค้าขายนะฮะบางคนค้าขายพอค้าขายเนี่ย เราก็ต้องนึกแล้วว่ามันต้องลงทุนถูกไหมครับมันจะมีดวงของการเติมเงินในการซื้อข้าวของเครื่องใช้หรือว่าข้าวของสินค้าต่างๆนานาก่อนนะครับฉะนั้นช่วงเดือนนี้ไม่ใช่ได้อย่างเดียวนะครับมันต้องเสียไปกับเรื่องการลงทุนนะครับเพิ่มเติมขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมเงินบางส่วนเข้าไว้เพื่อที่จะได้สายป่านถ้ามันยาวเนี่ยมันจะได้ถึงเวลานะครับที่มันจะต้องใช้จ่ายช่วงเดือน 2-3 เดือนอะไรก่อนถ้าสายป่านมันยาวมันก็จะอยู่รอดถึงวันที่ได้กำไรหรือว่าถึงวันที่คืนทุนนะครับฉะนั้นนะครับเราก็ต้องกักเงินในบางส่วนไว้ก่อนอะไรที่ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งรีบซื้ออย่าเพิ่งรีบใช้นะ แล้วก็เรื่องของการรีโนเวทร้านอะไรเหล่านี้นะครับบางทีถ้าเราจะทำก็ไม่ต้องแบบรื้อทั้งหมดเลยคืออาจจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับให้มัน modern หน่อยทำให้มันทันสมัยหน่อยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งแบบรื้อทั้งหมดเลยผมอยากให้เก็บเงินสดไว้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่ค้าขายนะฮะคือเน้นในการ ลงทุนในส่วนที่ก่อให้เกิดรายได้เข้ามาอย่าเพิ่งรีบลงทุนในส่วนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เดี๋ยวมันจะช็อตแล้วมันจะเครียดนะฮะแล้วประการต่อมาดวงของการ คนที่ลงทุนนะครับบางคนอาจจะลงทุน หุ้นนะฮะหรือบางคนอาจจะลงทุนเหรียญบางคนอาจจะลงทุนเรื่องน้ำมันเงินแล้วก็ทองคำอะไรเหล่านี้นะครับช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับนะในใครที่ รอกำไรอยู่นะครับผ่านมา 4-5 เดือนแล้วยังไม่ได้กำไรเลยนะครับในช่วงเดือนนี้นะฮะมีโอกาสที่จะขายทำกำไรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานบริการนะครับยังไม่ว่าจะเป็นงานบริการในรูปแบบใดก็ตามนะครับเรียกว่าจะกดปุ่ม start นะครับ มีคนใครที่ว่างงานนะ จะชวนเราไปทำงานนะครับหรือว่ามีคนใช้ไว้วานไปทำนี่ไหมทำนู่นไหมแล้วก็มีรายได้พิเศษพิเศษเข้ามาด้วยนะฮะ แล้วก็เรื่องของคนที่ทำงาน เกี่ยวข้องกับงานราชการนะครับงานวิสาหกิจหรือว่างานออฟฟิศนะครับหรือว่างานประจำนะครับในช่วงนี้ก็จะมีผู้ใหญ่นะครับโยนงานที่โชว์ฝีมือหรือว่าแสดงฝีมือมาให้เราได้ทำนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ทำงาน ที่โชว์แสดงศักยภาพเราก็จะได้ชื่อเสียงในเครดิตหรือว่าบางคนอาจจะได้รับการโปรโมทนะครับในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะหรือได้กำไรนะครับบางคนอาจจะ ทำงานแบบ มีเปอร์เซ็นต์มี intensive นะครับแล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับทำมากได้มากนะฮะประมาณนี้มันก็จะได้มากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับนี่เห็นไหมมันหมายถึงเรื่องของ เงินที่เข้ามามากขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรช่องทางการทำเงินจะเริ่มเปิดกว้างขึ้นแล้วก็มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรีโนเวทในเรื่องขององค์กรบริษัทนะครับบางอย่างอาจจะมีการเอาคนเข้าคนออกแบบถี่ยิบหน่อยนะในช่วงเดือน2เดือนนี้นะครับอย่าตกตื่นแตกตื่นตกใจไปนะครับเรียกว่ามันจะมีมุมมองที่ ฟื้นตัวทำให้เราทำงานได้คล่องตัวขึ้นแต่ว่างานจะเยอะขึ้นหนักขึ้นคุณได้รับความผิดชอบจะได้รับผิดชอบงานที่เยอะขึ้นนะฮะโอเคนะมันแลกกับเวลาส่วนตัวแล้วมันแลกกับเรื่องของ เวลาครอบครัวด้วยนะคุณต้องบริหารงานบริหาร balance ชีวิตดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราโฟกัสไปกับงานแล้วก็เงินอย่างเดียวแล้วข้างหลังเรานะครับ คนที่อยู่ที่บ้านคนหรือแฟนเราหรือลูกเราแฟนครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่เราได้เวลาจากเราน้อยลงนะครับบางทีเขาอาจจะมีปัญหาอะไรแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดหรือว่าแก้ปัญหากับเขาประมาณนี้นะฉะนั้นช่วงนี้คุณต้องเหนื่อยเยอะหน่อยนะครับก็ต้องเหนื่อยนะครับแล้วประการต่อมาครับ มันเป็นการเหนื่อยแล้วคุ้มค่านะครับในช่วงเดือนนี้ประการต่อมาครับในช่วงเดือนนี้โดยการเดินทางยังให้โชคให้ลาภสมมติว่าจะต้องมีการเดินทางระยะสั้นไปไหนมาไหนไปขายงานโอเคครับโอกาสที่จะได้กำไรแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือว่ามีการเซ็นสัญญาในช่วงนี้มันก็มีผลนะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับอุปสรรคต่างๆนานาบ้างนะครับอุปสรรคในช่วงนี้คือคนนะฮะคนจะกวนประสาทคนจะหมั่นไส้อิจฉาริษยาคนจะกลั่นแกล้งรังแกคนจะ เอาดีเข้าตัวนะครับเอาชั่วให้ชาวบ้านแล้วก็โยนมาที่เราด้วยนะครับระวังเรื่องเผือกร้อนๆเรื่องที่มันไม่ได้ทำแต่ว่าถูกกล่าวหาว่าทำนะครับพยายามทำอะไรต้องมีหลักฐานมีพยานมีคนรู้เห็นนะครับหรือว่ามีเอกสารต้องทำอะไรตรงไปตรงมาครับอย่าซิกแซกนะช่วงนี้ซิกแซกอาจจะเดือดร้อนได้นะฮะ แล้วก็ท่านที่ ทำงานนะครับบางคนตกงานนะครับช่วงนี้ก็อาจจะวิ่งงานหน่อยแล้วก็ลองติดต่อคนรู้จักนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหัวหน้าเก่า ลูกน้องเก่าหรือลูกค้าเก่าอะไรก็ได้นะครับบางคนก็อาจจะมีงานที่ให้เราได้ทำได้ด้วยเห็นไหมฮะช่องทางการทำงานมันเปิดกว้างหลายอาชีพหลายงานด้วยนะเพียงแต่ว่าเงื่อนไขคือมันต้องเราต้องเหนื่อยเยอะขึ้นเงื่อนไขคือเราต้องเสียเวลานะครับ ส่วนตัวของเราไปพอสมควรเงื่อนไขจะต้องลงเงินไปก่อนเพื่อที่จะก่อให้เกิดรายได้นะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งลงเงินอะไรที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ด้วยนะรวมไปถึงครับโชคลาภฟลุกๆก็มีนะครับช่วงนี้ โชคลาภนะครับมันจะมาจากเรื่องของ เรียกว่า ผู้ใหญ่นะครับให้โชคให้ลาภนะครับบอกรับบุปการีให้โชคให้ลาภนะ รวมไปถึงนะครับในช่วงนี้ใครที่ คนที่ให้โชคให้ลาภอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่าแฟนนะครับให้โชคให้ลาภเรานะบางครั้งอาจจะช่วยเหลือมีไอเดียหรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้หรือชี้เป้าชี้นำชี้ทางอะไรบางอย่างให้กับเราได้นะครับช่วงนี้ก็ดวงยังเสริมกันอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของความเหนื่อยครับก็ต้องบอกว่าเหนื่อยหนักขึ้นจริงๆนะครับหนักมากด้วยนะถ้าผมก็คงไม่เทียบว่าเดือนก่อนๆอะไรไปยังไงแต่ว่ามันเหนื่อยหนักนะครับในความรู้สึกของเรานะครับเพราะว่ามันเป็นความเหนื่อยแล้วคุ้มนะหรืออย่างน้อยคุณอาจจะยังไม่ได้กำไรณวันนี้นะครับแต่ว่ามันก่อให้เกิดลูกค้าใหม่ๆก่อให้เกิดการคืนทุนก่อให้เกิด เรียกว่า ช่องทางหรือว่าชื่อเสียงหรือว่ามีทางไปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับมันจะเกิดขึ้นสิ่งนี้ขึ้นนะครับฉะนั้นจงเหนื่อยเข้านะครับเหนื่อยแน่นอนผมจะไม่บอกว่าคุณไม่เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมากกว่าเดิมด้วยแต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าต่อความเหนื่อยนะครับโอเคเนาะก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรช่วงนี้ห้ามเสี่ยงผมต้องบอกว่าห้ามเสี่ยงนะครับอะไรไม่ชัวร์ห้ามเสี่ยงเพราะมันมีคนเตรียมหลอกเตรียมโกงวงเล็บขอไฮไลท์ตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้งี้นิดนึงนะครับมีคนเตรียมหลอกเตรียมโกงเราด้วยนะครับฉะนั้น รับปากอะไรใครไว้หรือใครรับปากอะไรกับเรานะครับอย่าเพิ่งเชื่อถือนะมันอาจจะมีการหลอกลวงอะไรบางอย่างแล้วก็มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเลื่อนนัดผิดนัดนะครับถ้าสมมติว่าเขานัดชำระเงินของเราในวันที่5หรือวันที่10อะไรเงี้ยนะครับระวังเขาจะเลื่อนนะครับเลื่อนออกไปเราก็ต้องเตรียมแผนสำรองเตรียมเงินสำรองบางส่วนเอาไว้ด้วยแล้วก็เตรียมทำใจว่าถ้าสมมติว่ามีการนัดหมายแล้วถูกเลื่อนนัดนะครับหรือว่า2มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนเข้ามาหยิบยืมเงินไม่คืนข้อ3มีดวงมาหลอกมาโกงกับเราอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมเรื่องราวเหล่านี้ไว้ด้วยเนาะโอเคนะครับ เรียกว่าดำเนินตามแผนเนี้ย ชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ